น้อง มากินป่นกบนำกันเด้อ ป่นกบแบบโบราณเด้อนี่ป่นกบแบบโบราณ โบราณนี่บ่เอากระดูกออกเด้อ กระดูกกบมันบ่คือกระดูกปลาพี่น้อง สิใส่พริกป่นมื้อนี้ มื้อนี้ยายป่นเองยายบ่ได้เฮ็ดละเอียดปานใดดอก ใส่พริกป่นพี่น้อง ผงชูรสไปนำ ยายใส่หอมสดยายบ่ได้ใส่หอมหอมคั่ว มักไผมักมันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่กินกบก็ขอโทษขออภัย คนเรากินมันบ่คือกันดอก ใส่หลายแท้เนาะพริก ป่นกบแบบโบราณ <laughs> ต้นหอมผักชีพี่น้อง เด็ดใส่ลงไปโลด ได้วิธีวิถันแล้วขอให้ล้างขอให้มันสะอาด แดกเลยพี่น้อง นี่น้ำต้มกบ น้ำต้มปลาแดก นี่พี่น้องแล้วเด้อนี่ เอ้ยมาเผ็ดแท้วะ เผ็ดขนาดเลย สิกินกับต้มหน่อไม้เด้อพี่น้องนี่ต้มหน่อไม้ก็ได้ ป่นกบแบบโบราณ ผู้ใดอยากก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย ให้มากินป่นกบก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยนะ แซ่บๆนำกัน จางหน่อยหนึ่งเลยกูยายว่า เผ็ด พริกป่นแดงจึ่งขึ่ง ต้มสุกๆต้มเปื่อยๆพี่น้อง มาตำ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ